ต้มแซ่บเนี่ย เอาหนึ่งชุดค่ะ
ชุดเท่าไหร่ดีคะ 60 80 100 บาทค่ะ
เอา 60 ค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ใส่ถั่วงอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
รวมทุกอย่างนะคะ
ค่ะ ไม่เอาขนๆ นั่นได้ไหมคะ
อันนี้ไม่เอา
ค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคน
ค่ะ
หอมมากเลย
อร่อยด้วย
หอมหอม นี่เราสั่งต้มแซ่บมีเอ็นแก้ว ชอบเอ็นแก้ว
ข้าวหมกไก่ไหมจ๊ะ ข้าวหมกกุ้งทอดปูจ้า ไก่หมกไก่ทอดจ้า ต้มแซ่บไหมคะ ข้าวหมกไก่ไหมจ๊ะ
หอมๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ชั่งอยู่ค่ะ ชั่งอยู่ ข้าวหมกไก่ก็มี
รีวิวให้ด้วยนะคะ
ค่ะ รีวิวให้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงเพจให้นะคะ ค่ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ข้าวหมกไก่ก็น่ากิน
ถ้วยไหมคะ
ค่ะ เอาถ้วยด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
หอมมากเลย ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บไหมคะ เอ็นแก้วเปื่อยๆ ด้วยค่ะ แซ่บๆ เลยนะคะ
เอาให้ถึง 2 นาที
กดได้นะคะ
โอเค
ข้าวหมกไก่ไหมจ๊ะ ข้าวหมกกุ้งทอดปูจ้า ไก่หมกไก่ทอดจ้า ดูก่อนได้นะคะ
ยกมาทางนี้อีกที